สวัสดีครับ วันนี้จะพาเก็บพริกนะครับเนี่ยหลังจากเก็บพริกแล้วก็ไปเก็บถั่วทางนู้นต่อนะครับ เนี่ยถั่วนะครับเนี่ยถั่วอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในโพน หรือภูเขาเล็กบ้านเรานะครับ <laughs> วันนี้จะพามาเก็บพริกนะครับ ช่วงเก็บนี้ผมจะขอยุติการไลฟ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเก็บ ใส่ถุงนี้นะครับ เนื่องจากถุงแบบนี้มีเยอะครับ ก็เลยจะเก็บใส่ถุงนี้นะครับ พริกขาวบ้านเรานะครับ ที่ไลฟ์สดไปเมื่อวานนะครับ เมื่อวานก็เก็บมาแล้วนะครับ แต่วันนี้เก็บอีกครับ โอเคครับงั้นแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะขอเก็บพริกก่อนนะครับ ครับหลังจากที่เราเก็บพริกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะไปเก็บถั่ว กันต่อนะครับ วันนี้ได้พริก บักถุงใหญ่เลยครับ หลายถุงนะครับเนี่ย เราจะให้ดูครับ นี่ครับข้างในครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บถั่วกันต่อนะครับ ครับทีนี้เรามาถึงบริเวณเราจะเก็บถั่วแล้วครับนี่ครับถั่วเนี่ย นี่ครับจะเป็นถั่วสีออกแดงๆนะครับ เยอะเลยครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะเก็บนะครับ จะเก็บช่วงที่เก็บก็จะยุติการไลฟ์สดไว้ก่อนนะครับกำลังสวยๆเลยครับ กำลัง น่าตำอร่อยๆนะครับ เมื่อเช้า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ มีมากน้อยเท่าไหร่เขาเมื่อเช้าเก็บไป เยอะอยู่ครับเมื่อเช้าแต่ตอนนี้จะเก็บไป ฝากทีมงานจะได้ตามกันที่ทำงานนิดนึงนะครับเนี่ยครับทีมงานเราตำนะครับ สวัสดีครับครับภารกิจเก็บถั่วของเราก็เรียบร้อยแล้วครับ เก็บมากกว่านี้ไม่ไหวครับ เพราะว่า มันเยอะเหลือเกินครับขนาด ชนิดเดียวนะครับ เก็บแค่ฝั่งเดียวนะครับเนี่ยยังไม่ได้เก็บไปอีกฝั่งหนึ่ง เก็บไปเก็บมารู้สึกว่าทำไม มันเยอะจังนะครับ นี่ภารกิจเก็บถั่วนะครับเดี๋ยวเก็บไปฝากนะครับวันนี้เราได้ ทั้งพริกทั้งถั่วนะครับวันนี้ก็ ขอบคุณ FC มากนะครับ สวัสดีครับ